นี่มันอะไรกันครับเนี่ยฮุนมาเนตเพิ่งจะแขวะไทยไปหมาดๆแต่ตอนนี้ชาวกัมพูชาเขากำลังด่าผู้นำตัวเองว่าผู้นำขายชาติเพราะยอมไทย เรื่องนี้มีมากกว่าที่คุณคิด โอ้ย คุณผู้ฟังครับ สถานการณ์ในกัมพูชานี่มันเดือดปุดๆยิ่งกว่าน้ำในหม้อสุกี้อีกนะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าทัวร์ลงครั้งประวัติศาสตร์ แต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือทัวร์ครั้งนี้ไม่ได้มาจากคนไทย ไม่ได้มาจากชาติไหนเลย แต่มาจากชาวกัมพูชาเองนี่แหละครับ ที่กำลังแห่กันไปถล่มโซเชียลมีเดียของนายกตัวเองฮุนมาเนตจนแทบจะลุกเป็นไฟ พวกเขาไม่ได้แค่วิจารณ์ธรรมดานะครับคุณผู้ฟัง แต่ถึงขั้นตั้งคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยว่า ผู้นำของพวกเขาคนนี้เป็นผู้นำขายชาติหรือเปล่าฮะใช้คำนี้เลยนะ สาเหตุมันมาจากอะไรน่ะล่ะครับ ก็เพราะข่าวที่ว่าฮุนมาเนตกำลังจะไปลงนามข้อตกลงสันติภาพกับประเทศไทย ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ในวันที่ 26 ตุลาคมที่จะถึงนี้ คนนอกมองอาจจะคิดว่า เอ้า ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ สันติภาพน่ะ แต่สำหรับชาวกัมพูชาจำนวนมาก โดยเฉพาะคนที่อยู่ตามแนวชายแดน พวกเขามองว่านี่ไม่ใช่ชัยชนะทางการทูตเลยแม้แต่น้อย แต่คือการยอมแพ้ที่น่าอัปยศ มันมีคำถามที่ดังกระหึ่มอยู่ในใจของพวกเขาตอนนี้ว่า สันติภาพที่ได้มา มันคือชัยชนะ หรือมันคือการยอมจำนนกันแน่ วันนี้แหละครับ เราจะเจาะลึกลงไปดูกันว่า ข้างในบ้านของกัมพูชาเขามีปัญหาอะไรทำไมประชาชนถึงได้โกรธแค้นผู้นำของตัวเองได้ถึงขนาดนี้ เรื่องแรกเลยนะ คุณผู้ฟังที่ต้องทำความเข้าใจก็คือ ชาวเน็ตกัมพูชาแล้วก็สื่อท้องถิ่นของเขาเนี่ยกำลังขนทัวร์ลงฉ่ำเลยครับ คือใช้คำว่าฉ่ำได้เลยนะ เพราะมันหนักหน่วงจริง ๆ พวกเขาประณามฮุนมาเนตว่าสันติภาพในมือชายหนุ่มที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่ชัยชนะอะไรเลย แต่มันคือการขายชาติชัดๆ โอ้โห แรงมากนะคำนี้ มีคำพูดหนึ่งที่เจ็บแสบมากๆจากฝั่งสื่อเขมรเอง เขาบอกว่าสิ่งที่ฮุนมาเนตทำมันไม่ต่างอะไรกับการเอาธงขาวไปปักเอง คือยอมแพ้แบบไม่ต้องรบ เพื่อแลกกับที่ไทยจะยอมเปิดด่านชายแดน กลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ โดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่า ชาวบ้านตาดำๆที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนจะเดือดร้อนยังไง ที่ดินพิพาทที่คาราคาซังกันอยู่จะลงเอยแบบไหน คือเหมือนกับว่าผลประโยชน์ของคนรากหญ้ามันถูกโยนทิ้งไปเลย คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามนะครับ ชาวบ้านกัมพูชาที่เคยมีปัญหาปะทะกันตรงชายแดน ที่เคยได้รับผลกระทบจากการปิดด่าน พวกเขารู้สึกเหมือนถูกรัฐบาลของตัวเองทอดทิ้งอะครับ ความรู้สึกมันเหมือนกับว่า อ้าว ที่ผ่านมาเราสู้เพื่ออะไร สุดท้ายผู้นำเราก็ไปจับมือกับอีกฝั่งง่าย ๆ แบบนี้เหรอ ความรู้สึกผิดหวัง ความรู้สึกไม่ยอมรับมันเลยระเบิดออกมาเต็มโซเชียลมีเดียไปหมดเลย แล้วความตึงเครียดมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มันพุ่งสูงขึ้นไปอีก เมื่อรัฐบาลกัมพูชาเริ่มใช้ไม้แข็ง เมื่อไม่กี่วันมานี้ มีการจับกลุ่มไกด์นำเที่ยวชื่อดังคนหนึ่งจากเสียมราฐ ชื่อคุณปินโพชอายุ 51 ปี ข้อหาคืออะไรคุณผู้ฟังทราบไหมครับ ข้อหาคือวางแผนล้มล้างรัฐบาล โทษฐานที่เขาแค่โพสต์ Facebook วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลเรื่องปัญหาชายแดน แล้วก็ไปแนะนำให้คนรุ่นใหม่ของกัมพูชาเนี่ยลองไปดูการประท้วงที่เนปาลเป็นตัวอย่าง แค่นี้เองนะ ถ้าศาลตัดสินว่าผิดจริง เขาอาจจะต้องติดคุกนานถึง 5-10 ปีเลยทีเดียว นี่มันคือการปิดปากกันชัดๆ เลยไม่ใช่เหรอครับ แล้วไอ้ความพยายามจะ
สร้างภาพเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งไม่ยอมใครของฮุนมาเนตเนี่ย มันก็ดันย้อนกลับมาทิ่มแทงตัวเองอีก เมื่อไม่นานมานี้ ตอนที่เขาไปพบกับคณะผู้แทนจากเกาหลีใต้ เพื่อคุยเรื่องแก๊งสแกมเมอร์ที่อาละวาดหนักในกัมพูชา ที่มีคนเกาหลีใต้ถูกจับไปทรมานแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะ หลังจากคุยกันเสร็จ ฮุนมาเนตก็โพสต์ข้อความขึ้นโซเชียลมีเดียของตัวเอง เนื้อหามันมีนัยยะบางอย่าง เขาบอกว่า กัมพูชาไม่ต้องการให้ประเทศเพื่อนบ้านใด ๆ มาช่วยแก้ปัญหาสแกมเมอร์แทน และผู้นำของประเทศนั้นควรไปแก้ไขปัญหาภายในประเทศของตนเองให้เรียบร้อยก่อน คุณผู้ฟังฟังแล้ว รู้สึกยังไงครับ คนไทยที่ตามข่าวเนี่ย รู้ทันทีเลยว่า ประโยคนี้มันแขวะไทยแบบเต็มๆ เพราะก่อนหน้านั้นประเทศไทยเรานี่แหละ ที่เสนอตัวจะเข้าไปช่วยประสานงานกับเกาหลีใต้ เพื่อทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา เพราะเรามีข้อมูล เรามีประสบการณ์ แต่พอเจอโพสต์นี้เข้าไป ก็เหมือนโดนตบหน้าเบาๆ แต่เรื่องนี้ท่านนายกอนุทินของเราก็ตอบกลับได้แบบนิ่มๆแต่เจ็บลึกนะท่านบอกว่าปัญหาประเทศไทยมีอยู่ที่เดียว แต่ท่านไม่บอกนะว่าที่ไหน ปล่อยให้ไปคิดกันเอาเอง แล้วก็ทิ้งท้ายว่า อย่าไปเพิ่มความเห็นต่างหรือขัดแย้ง ทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดี เป็นการตอบโต้แบบผู้ใหญ่ที่รู้ทันเด็กนะครับ คือแบบ เออ ก็ได้นะ เราไม่ว่าอะไร แต่คนทั้งโลกเขาก็รู้แหละว่าปัญหาจริง ๆ มันอยู่ที่ใครกันแน่ และตอนนี้สถานการณ์ของกัมพูชาเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ปัญหาการเมืองภายในหรือปัญหากับไทยนะครับ แต่มันคือวิกฤตซ้ำซ้อนที่ถาโถมเข้ามาจากทุกทิศทุกทางเลย จนนักวิเคราะห์บางคนเขาเรียกว่านี่คือปฏิบัติการโลกล้อมกัมพูชา เริ่มจากเศรษฐกิจก่อนเลย โรงงานของญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่จ้างงานคนกัมพูชา ตอนนี้ทยอยย้ายฐานการผลิตออกไปหมดแล้วครับ คนงานตกงานกันเป็นเบือ รายได้หายวับไปกับตา พอมาเจอไทยปิดด่านชายแดนเข้าไปอีก เศรษฐกิจที่ชะงักอยู่แล้วก็ยิ่งทรุดหนัก ข้าวของแพงขึ้นแบบติดจรวด ประชาชนเดือดร้อนกันทั่วหน้า ส่วนภาพลักษณ์ในเวทีโลกก็ไม่ต้องพูดถึง เละเทะไม่มีชิ้นดี เรื่องแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยทำให้ชื่อเสียงของกัมพูชาฉาวโฉไปทั่วโลกเลยนะคุณผู้ฟัง ทั้งสหรัฐอเมริกา ทั้งเกาหลีใต้ ออกมาประณามแล้วก็ใช้มาตรการจัดการขั้นเด็ดขาด นักท่องเที่ยวก็หาย ใครจะอยากไปเที่ยวประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นสวรรค์ของอาชญากรข้ามชาติล่ะครับ จริงไหม ยังไม่พอ แม้แต่พี่ใหญ่อย่างจีนที่เคยอุ้มชูกันมาตลอด ตอนนี้ก็เริ่มมองกัมพูชาด้วยสายตาแปลกๆ โดยเฉพาะหลังจากที่ฮุนเซน พ่อของฮุนมาเนต ดันไปเปิดเผยข้อมูลที่พักของตระกูลชินวัตรตอนที่ลี้ภัยการเมือง เรื่องนี้ทำให้ชาวจีนวิจารณ์หนักมากนะครับว่านี่คือการทรยศ เป็นการกระทำของคนที่ไว้ใจไม่ได้ โอ้โห โดนทั้งขึ้นทั้งลงเลย นักวิเคราะห์เขามองว่าอำนาจของตระกูลฮุนที่เคยแข็งแกร่งเหมือนภูผาหิน ตอนนี้มันเริ่มเสื่อมถอย เริ่มมีรอยร้าวให้เห็นแล้ว แล้วถ้าสถานการณ์เศรษฐกิจมันยังแย่ลงไปกว่านี้อีก มันอาจจะนำไปสู่การลุกฮือของประชาชน แล้วก็อาจจะบานปลายกลายเป็นสงครามการเมืองได้เลยนะครับ น่ากลัวมากนะ แล้วไอ้ความกลัวเรื่องการลุกฮือเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่คิดไปเองนะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าตอนนี้ในหมู่ชาวกัมพูชา โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ เขากำลังพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าเนปาลโมเดลกันอย่างหนาหูเลย เนปาลโมเดลคืออะไร ก็คือเหตุการณ์ประท้วงใหญ่ในประเทศเนปาลไงครับ ที่คนรุ่นใหม่
ไม่เขาลุกขึ้นมาต่อต้านรัฐบาล ถึงขั้นบุกเผารัฐสภา จนสุดท้ายสามารถบีบให้รัฐบาลต้องยุบสภาได้สำเร็จ แม้ว่าเหตุการณ์นั้นจะรุนแรง มีคนเสียชีวิตไปถึง 72 คนก็ตาม แล้วประเด็นนี้มันถูกจุดให้ลุกเป็นไฟขึ้นมา เมื่ออดีตผู้นำฝ่ายค้านของกัมพูชา คุณสม รังสี เขาโพสต์ข้อความสั้นๆ แต่ทรงพลังมากว่า เนปาล อินโดนีเซีย บังกลาเทศ ซีเรียทำได้เขมรก็ทำได้ โอ้โห นี่มันคือการปลุกระดมกันซึ่งซึ่งหน้าเลยนะ แล้วคุณผู้ฟังจำไกด์ทัวร์ที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นได้ไหมครับ ที่โดนจับข้อหาล้มล้างรัฐบาลน่ะ หนึ่งในสิ่งที่เขาโพสต์ก็คือการแนะนำให้เยาวชนไปศึกษาจากเนปาลโมเดลนี่แหละครับ มันแสดงให้เห็นว่าแนวคิดนี้มันเริ่มแพร่กระจายไปในหมู่ประชาชนแล้ว รัฐบาลถึงต้องรีบออกมาตัดไฟแต่ต้นลม โดยการจับกุมอย่างรุนแรง แต่คำถามที่น่าคิดก็คือ การปราบปรามที่รุนแรงแบบนี้ มันจะหยุดยั้งความคิดของประชาชนได้จริง ๆ เหรอ หรือมันจะเป็นเหมือนการราดน้ำมันเข้ากองไฟกันแน่ มาถึงตรงนี้คุณผู้ฟังคงจะเห็นภาพชัดขึ้นแล้วนะครับว่า เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย วันนี้เราได้เห็นแล้วว่าไม่ใช่แค่คนไทยที่กำลังจับตาดูท่าทีของกัมพูชา แต่เป็นชาวกัมพูชาเองนี่แหละ ที่กำลังลุกขึ้นมาตั้งคำถามกับผู้นำของพวกเขาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ข้อตกลงสันติภาพที่จะมีการลงนามกันในวันที่ 26 ตุลาคมนี้ สุดท้ายแล้วมันจะเป็นชัยชนะทางการทูตที่ฮุนมาเนตพยายามจะป่าวประกาศ หรือมันจะเป็นแค่การยอมแพ้ที่แลกมาด้วยความรู้สึกขมขื่นของประชาชน คนกัมพูชาเองก็กำลังรอคำตอบนี้อยู่เหมือนกันครับ แล้วถ้าหากว่าสถานการณ์ภายในกัมพูชา มันเกิดความวุ่นวายทางการเมืองขึ้นมาจริงๆล่ะ มันจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเรา ในฐานะที่เป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกันยาวเหยียดอย่างไรบ้าง เรื่องนี้เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้นะครับ คุณผู้ฟังจะได้ไม่พลาดประเด็นร้อนแบบนี้ แล้วคุณล่ะครับ คุณผู้ฟังคิดว่าการตัดสินใจของฮุนมาเนตครั้งนี้ ที่เลือกจะสร้างสันติภาพ แม้จะต้องถูกประชาชนของตัวเองตราหน้าว่าขายชาติ คุณคิดว่าเขาทำถูกแล้วหรือเปล่า หรือมันมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ ลองแสดงความคิดเห็นของคุณเข้ามาหน่อยนะครับ ผมอยากอ่านมุมมองของทุกคนเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ